ดีกว่า
เพลงอะไรเพลงอะไรที่ชอบ
เอาเอาเพลงนี้ดีกว่าครับ
เห็นว่ามีเพลงพิเศษเตรียมมาด้วยนะ
เด็กอุทัยไม่เคยง้อให้ใครมารัก เด็กอุทัยถึงอกหักก็ไม่ร้องไห้ เด็กอุทัยรักใครแล้วจะรักไปจนวันตาย ลองคบสักคนข้างกายจะได้รู้กัน เด็กอุทัยไม่เคยง้อให้ใครมารัก เด็กอุทัยมั่นคงนักไม่เคยไว้วัน เด็กอุทัยไม่อ่อนด้อย นั่งหงอยได้ไงกัน ร้องไห้สักวันสองวัน ก็เพียงพอ รักมันคงดังสายน้ำที่ลิ้นไหลหลัง สองฝากฟังสแกกลังมาเป็นสักขี เรื่องความรักไม่เคยงอ ลูกพระชนกจากกลี รักใครก็รักเต็มที่ให้เกินร้อย ท่อนนี้ผมชอบนะ เด็กอุทัยไม่เคยง้อให้ใครมารัก เด็กอุทัยถึงอกหักก็ไม่ซ้ำอ่อย เด็กอุทัยหัวใจช้ำบาดแผลไม่ซ้ำรอยยิ่งโดนบ่อยเนี่ยยิ่งมีประสบการณ์
อืม
ขอบคุณมากๆครับ
โอ้ยกรี๊ดเลยค่ะ
โอ้โห
เนี่ย
กรี๊ดกรี๊ด
เข้าเข้ากับเข้ากับสิ่งที่ผมโดนเยอะๆยิ่งโดนบ่อยๆเข้า
แม่ นะ
อืม
มาเลยเยอะๆเลย
เออ ครับ
ยิ่งมีประสบการณ์
เออ
นะ มันไม่ทำให้เราตายหรอกของพวกเนี้ย
เออ
ใช่ครับจริงๆครับ
นะครับ อืม
เรื่องร้ายๆไม่เคยทำให้เราตาย
ยิ่งโดนบ่อยมีประสบการณ์ ครับ
อืม
ขอบคุณมากเลยครับ
ครับ
ครับครับ
ที่เล่นเพลงนี้ให้ฟัง
เออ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 คน
นะครับผม